จากในอดีตนะครับที่ทาง GPI Motorsport นะครับได้ทำการจัดการแข่งขัน Honda One Make Race ขึ้นมาในตั้งแต่ปี 2007 เราก็ได้มีการหารือกับทาง partner ของเรานะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้พูดคุยกันอีกนะครับในเรื่องของ City Hatchback One Make Race นะครับรถมันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ชอบสำหรับวัยรุ่นนะครับก็อันนี้ก็คือ ที่ไปที่มานะครับของการจัดการแข่งขัน Honda City Hatchback One Make Race ก็ในเรื่องตัวรถนะครับของ City Hatchback One Make Race นี่เราก็ได้รับความร่วมมือกับทางคุรุกิ Racing นะครับแล้วก็ ATP Motorsport ในการที่จะดีไซน์เรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องของ การ set up รถต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ roll bar นะครับการวางจุดของ roll bar เรื่องของช่วงล่างเรื่องของล้อเรื่องของการ set up ต่างๆทั้งหมดนะครับก็เป็นทางคุรุกิ Racing กับ ATP Motorsport นะครับที่ให้คำปรึกษากับทางทีมงานเราในการสร้างรถคันนี้ขึ้นมารถคันนี้นะครับก็เราจะมีการแข่งขันทั้งหมด3สนามนะครับในปีนี้1สนามก็จะมีการแข่งขันอยู่2 heat นะครับสนามแรกก็จะเป็น PT Magneton สนามที่2ก็จะเป็น RAT Endurance นะครับในปีนี้นะครับที่สนามบุรีรัมย์ นะครับสนามสุดท้ายก็เป็นงาน PT Magneton ที่ประจวบนะครับซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ปิด เมืองประจวบแข่งรถยนต์กันนะครับ เรียกว่าเป็นปีที่ น่าสนใจอีกปีหนึ่งนะครับสำหรับ GPI Motorsport ที่เราจะกลับมาจัดการแข่งขัน รถยนต์ทางเรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ Honda City Hatchback นะครับ One Make Race คันนี้ ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็มีผู้ที่สนใจร่วมเข้ามาแข่งขันถึง32คันนะครับก็เรียกว่า เป็นการตอบรับที่ดีมากนะครับ ในวันนี้เราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ test รถโดยรวมทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำเรื่องของ remapping ในเรื่องของกล่อง ECU แล้ว นะครับ remapping ในเรื่องของเกียร์แล้วนะครับแล้วก็ set up ช่วงล่างพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างจะครบนะครับก็วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ test อย่าง complete จริงๆในครั้งแรกนะครับ เมื่อวาน ก็ได้มีการขึ้น dyno test มานะครับก็ได้แรงม้าเพิ่มมาอีกประมาณ 20 แรงม้านะครับก็คือประมาณ140 แรงม้าที่ล้อนะครับเรียกว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับในการที่ remapping กล่องนะครับในวันนี้เรามา test นะครับก็มีทางผู้บริหารนะครับแล้วก็ทีมงานจาก Nexzter นะครับซึ่ง มาดูแลเรื่องของระบบเบรกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจานเบรกที่เราใช้นะครับผ้าเบรกนะครับแล้วก็ สายอ่อนเบรกนะครับรวมถึง น้ำมันเบรกด้วยนะครับที่ทาง Nexzter ได้ supply ให้กับ โปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็รวมถึงยางโยโกฮาม่านะครับก็เป็นยางโยโกฮาม่า เฟรว่านะครับซึ่งเป็นยางโยโกฮาม่าที่เป็นยางรุ่น High Performance อีกรุ่นหนึ่งของโยโกฮาม่า และแน่นอนครับเดี๋ยวจะมีการ test เรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับจะมีมิสเตอร์ฮิเดะคุโรกินะครับ test ในเรื่องของช่วงล่างและระบบทั้งหมดของตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีกันตทีกุศิริมา ร่วมในการ test ด้วยนะครับวันนี้ก็เรียกว่ารถ พร้อมนะครับทุกอย่างอย่างที่ทุกคน จะได้รถกลับไปสำหรับนักแข่งนะครับแล้วก็ คือว่าเรื่องของรถคันนี้เนี่ยครับอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดที่อยู่ในรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นโช้ค aero part เบรกนะครับแล้วก็หลายๆอย่างในตัวรถแม้กระทั่งล้อนะครับถ้าผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะตกแต่งรถให้เหมือนรถแข่งคันนี้ก็สามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับเราก็มีจัดจำหน่ายให้ทุกท่านได้ นำไปใช้กันนะครับซึ่งของต่างๆเหล่านี้ก็มีการทดสอบนะครับมีการพิสูจน์จากในสนามแข่งมาเรียบร้อยหมดแล้วเพราะฉะนั้น เชื่อว่าสินค้าก็มีคุณภาพเดียวกับรถแข่งเลยนะครับซึ่งสามารถใช้ในรถบ้านก็ได้ครับ
So it's anyway, I'm glad to see you guys again and happy to join this project, indeed. And we are concerned about the safety first, anyway. The second is the who drive the car, so everybody can be controllable and the flexible and the stability. This is our thing. Then the test was good, so nice, and even the brake, and we can feel anything. Just I'm drive to the circuit, but I did not make it actually. So I want to introduce my team it's later.
Okay, it's been like your staff for your assistant.
Yes, exactly.
Okay. Yeah. ผลการทดสอบว่าเป็นที่น่าพอใจของเขา ก็อย่างที่บอกว่าผลเขาต้องการ Setting อันนี้เพื่อกับกลุ่มนักแข่งทั่วๆไป ขับง่าย control รถง่ายนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ safety อันนี้คือทางฮิเดฮารุคุรุกิเองเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญมาตลอดนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เขาหวังว่าก็คงจะ ทำให้ทุกคนพอใจแล้วเขาก็ดีใจมาก แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ City One Make Race ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ฝากขอบคุณไปถึงผู้ช่วยก็คือทีมงานและพนักงานของเรา 3-4 คนที่ช่วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะเพราะเราก็ test กันมาหลายครั้งแล้วกว่าจะถึงวันนี้นะครับ
สำหรับบูมนะครับตอนแรกก็ที่ได้ยินเลยคือเป็นแฮชแบ็กแล้วดูเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่สนุกนะครับก็รู้สึกว่ามันน่าจะน่าเบื่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ขับแล้วเนี่ยพอมันมี paddle shift เข้ามาเนี่ยทำให้เราได้ขับสนุกมากขึ้นมีอะไรให้ทำมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องพะวงเรื่องเกียร์ทำให้เราสนุกกับการขับและการในการเรียนรู้กับรถได้มากขึ้นครับผมสิ่งแรกนะครับที่บูมได้ขับแล้วก็รู้สึก แปลกใจเลยเนี่ยก็คือเรื่องเครื่องยนต์ครับที่เรารู้ว่ามันเป็นเครื่อง 1000 ซีซีใช่ไหมครับแต่ว่าการขับเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีการตอบสนองที่ดีแล้วก็ช่วงขึ้นเขาเนี่ยครับสนามพีระจะมีโค้งที่ขึ้นเขาก็รู้สึกว่ารถมันมีการดึงขึ้นเขาที่ดีแล้วก็ทางตรงเนี่ย ไหลค่อนข้างดีอันนี้นะครับว่าเป็นช่วงล่าง Tein นะครับพอได้ลองเนี่ยรู้สึกว่ารถมันค่อนข้างที่จะเกาะถนนดีเพราะวันนี้เนี่ยได้ลองในทั้งแห้งทั้งฝนตกนะครับก็รู้สึกที่ ขับแล้วมั่นใจนะครับทั้งมีทั้งโค้ง S1 S2 เนี่ยก็ไปได้เต็มที่ไม่น่ากลัวอะไรครับครับสำหรับผ้าเบรกนะครับวันนี้เราก็ได้ทดสอบเป็น Nexzter นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเบรกที่สามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้อย่างที่บอกได้ทั้งลองทั้งฝนทั้งเปียกนะครับแล้วก็มีทั้งแห้งด้วยเนี่ยแล้วก็ได้วิ่งในความยาวแล้วก็มีความร้อนค่อนข้างสูงนะครับก็เบรกก็ถือว่าปกติครับแล้วก็เบรกได้ไม่มีการเฟดนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วได้เต็มที่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับสำหรับในโอกาสนี้นะครับทาง Nexzter ก็ได้ร่วมกับทาง GPI Motorsport ในการทดสอบ รถคันนี้นะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nexzter ที่ในใส่ของผ้าเบรกนะครับซึ่งผ้าเบรก Nexzter ในวันนี้เนี่ยที่เราใช้ก็คือเป็นผ้าเบรกเกรดสำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะก็คือ Nexzter Racing นะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยการทดสอบก็จะมีนักแข่งที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีเป็นนักแข่งที่มีความสามารถในการแข่งขันในระดับสากลนะครับแล้วก็ในการแข่งขันในวันนี้ก็มีความปลอดภัยสูงนะครับเนื่องจากสนามเองก็เป็นสนามที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ตัวรถเองก็มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีสำหรับรถ Honda City Hatchback รุ่นนี้นะครับนอกจากใช้ในการแข่งขันในสนามแล้วเนี่ยยังมีใช้ใน รถบ้านทั่วไปด้วย ซึ่ง Nexzter เองก็มีผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกนะครับที่สามารถตอบสนองการใช้งานกับรถบ้านด้วยเช่นกันครับผม